ปีแรกเนี่ยเราจะเน้นเอาไว้เยอะหน่อยเพราะเรารู้ว่าถ้าเอาไว้น้อยเนี่ยมันจะเป็นโบ้แต่เวอร์แพนเขาก็จะปั้นตรงให้เราได้ดีอะค่ะหนู
นั่นคือตอนที่นั้นครับได้มากี่ตันครับ
ใช่ 9 ตันค่ะปีแรก
9 ตันดีใจไหมครับในฐานะที่เคยทำสวนเจ้าอื่น
ค่ะ พี่ สุดๆเลยค่ะหนูปลดหนี้เลยค่ะที่หนูติดหนี้มา 3-4 ปีตั้งแต่ปลูกอะหนูปลดหนี้เลย
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ
โอ้โห ก็ย้อนกลับไปไกลเหมือนกันนะช่วยเหลือเรานะ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าสุขใจเลยตอนนั้น
ใช่
เห็นว่ามาปลูกบ้านด้วย
ใช่ค่ะใช่
โอ้โหร้อย
เมื่อก่อนเป็นลูกจ้างเขาเราดูแลสวนให้เขา
ครับ
ค่ะดูแลหลายแปลงเราก็ใช้ผลิตภัณฑ์เหมือนกันค่ะดูแลของเขาของเราเหมือนกันคือเราติดใจตั้งแต่เราดูแลให้เขาแล้วแล้วพอเรามาปลูกของเราเราก็ใช้ของเราต่อเนื่องเหมือนกันค่ะค่ะ
ปลดหนี้
ปลดหนี้
มีบ้านใหม่
มี
มีสวนที่ใหญ่ขึ้น
ใช่ค่ะ
ดูแลของตัวเองอย่างเต็มที่
ใช่
ตอนนี้ครับเป็นรุ่นที่2ถูกไหมครับ
ค่ะปีที่สอง
ที่ขนาดนี้ที่เราเห็นผลขนาดนี้
ใช่ค่ะ
ปีที่2เนี่ยตอนนั้นนะครับมีดอกเนี่ยเป็นยังไง230ต้นจากปีแรก190ต้นเราเตรียมผลไว้ปีนี้ปีที่2ที่การเป็น
ปีนี้ยิ่งยิ่งดีกว่าปีแรกค่ะต้นที่เราทำสารติดทุกต้นค่ะแล้วดอกเขาเต็มทุกต้นค่ะ
ทั้ง 230ต้นเลย
เต็ม ไม่ค่ะ
ประมาณ
เราจะตีเสียประมาณ10ต้นต้นที่ว่าไม่พร้อมเราก็คือไม่ทำเราจะทำประมาณ220ต้น
ก็คือตีเสียไว้ก่อนเพราะว่าต้นยังไม่อาจจะพลาดผ่านต้นเล็กเกินไปนะครับ220ต้นเนี่ยครับเราก็ใช้ผลิตภัณฑ์ต่อเนื่องถูกไหมครับ
ใช่ใช่ ต้นเล็กค่ะต้นเล็กใช่ ใช่